เนี่ยนะ แมวป่า เลี้ยงมานานหรือยัง
ไม่กี่เดือนเนี่ย
เหรอ ให้หมอไหม
ไม่ได้ครับ
โอ้โห ไม่ได้หรอกอย่างนี้เลยเหรอ รักเลยทีเนี่ยฮะห่วงใช่ไหมเราทำวัคซีนหรือยัง
ยัง
อ้ายโอ้ยเจ็บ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 
ลุกขึ้นไป
เก็บมา เดี๋ยวหมอให้ตะกร้าไปใบหนึ่ง โอ้ยตั้งชื่อว่าอะไรเนี่ยตัวเนี้ย
ที่โชค
ฮะ
ที่โชค
โชค ไม่ให้ผมจริงเหรอ
ตั้งแต่เลี้ยงแมวมานี่ถูกชะตาเนี่ย
เหรอ มันน่ารักอะเนาะ แต่โตมามันน่าจะดื้อนะ
ดูแน่นอนแล้วดูแล้วอ่ะ
หืม โชคอยู่กับหมอไหม ฮะ เองอะ ฮะ หืม
ดู
เออ อุ้ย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  ตบตบ โดนเลยเลือดเลยจ้ะ
ที่วันที่อะไร
อ้าว ฉีดแล้ว นี่แมวจรอย่างสวยเลย อืม โอเค
แม่ไม่จำไม่ได้ครับหมอเขาแห่ทอดแล้วก็จับ
ครับ แม่ก็คือจับไม่ได้ใช่ไหม อันนี้ไม่คิดตังค์ คิดเฉพาะค่ายา โอเค อ่ะเคลียร์